สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะบันทึกเสียงที่เราชอบนะคะ เก็บไว้ทำคลิป Reels ใน Facebook ของเราค่ะ ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆเข้าไปในคลิปคลิปนั้นที่เพื่อนๆชอบนะคะ จากนั้นค่ะเพื่อนๆนะคะ มองด้านล่างที่เป็นรูปตัวโน้ตนะคะ ให้เพื่อนๆแตะเข้าไปเลยค่ะ พอแตะเข้ามานะคะ เราก็จะเห็นว่าเสียงต้นฉบับนี้มีคนนำไปใช้เยอะแยะนะคะ และถ้าหากเพื่อนๆค่ะอยากจะสร้างคลิป Reels ทันทีโดยใช้คลิปนี้นะคะ ให้เพื่อนๆมาแตะตรงหัวข้อแรกนะคะ ก็คือใช้เสียงค่ะ และมาถึงหน้านี้ค่ะเพื่อนๆก็สามารถสร้างคลิป Reels ได้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถสร้างโดยการถ่ายคลิป Reels ปกตินะคะ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือเพื่อนๆดึงคลิปขึ้นมานะคะ จากอัลบั้มของเรานะคะ หรือจากคลังรูปภาพของเรา โดยการที่เพื่อนๆมาแตะตรงนี้นะคะ พอแตะตรงนี้เสร็จนะคะ รูปภาพหรือวิดีโอของเพื่อนๆก็จะมาโชว์หน้าจอโทรศัพท์ของเพื่อนๆเรียบร้อย หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ทำคลิป Reels ได้ตามปกติเลยนะคะ และถัดมานะคะก็คือตรงนี้ค่ะ การบันทึกเสียงค่ะ การบันทึกเสียงก็คือเพื่อนๆสามารถบันทึกเสียงนี้เก็บไว้ใช้งานในคราวต่อไปได้นะคะ กรณีที่เพื่อนๆยังไม่อยากใช้งานตอนนี้ค่ะ โดยการที่ให้เพื่อนๆมาแตะตรงคำว่าบันทึกเสียงนะคะ แตะให้ขึ้นมาแบบนี้นะคะ และมีคำว่าบันทึกแล้ว แสดงว่าเพื่อนๆนะคะ ได้บันทึกเสียงนี้เก็บไว้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้เพื่อนๆถอยออกมานะคะ และมาดูวิธีการนำเสียงนี้มาใช้นะคะ เมื่อเพื่อนๆบันทึกเสียงนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว พอถึงเวลาที่เพื่อนๆจะใช้งานค่ะ ต้องทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆเข้าไปใน Reels ก่อนนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็เลือกคลิปขึ้นมา1คลิปนะคะ พอเราเลือกคลิปเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะพาเรามาหน้าที่เราสร้างคลิป Reels นะคะ ให้เพื่อนๆมาแตะตรงคำว่าเสียงค่ะ และให้เพื่อนๆค่ะ มาปิดเสียงต้นฉบับของคลิปของเพื่อนก่อนนะคะ จากนั้นมาแตะตรงคำว่าเพิ่มเสียงค่ะ และให้เพื่อนๆมาแตะตรงนี้นะคะ ตรงรูปบันทึกค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆมาแตะตรงนี้นะคะ แตะตรงเพลงค่ะ ที่เพื่อนๆบันทึกไว้ตะกี้นะคะ
หน้าอ้วนแค่ในรูปแหละ
มาแล้วค่ะเสียงที่เราบันทึกไว้ตะกี้นะคะ และนำมาใช้งานค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็สามารถใส่รายละเอียดเกี่ยวกับคลิปได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เพื่อนๆกดถัดไปนะคะ มาถึงหน้านี้ค่ะ ให้เพื่อนๆใส่รายละเอียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับคลิปของเราใส่แฮชแท็กนะคะ ใส่รายละเอียดให้ครบให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเราอยากเพิ่มหัวข้อก็สามารถมาแตะตรงคำว่าเพิ่มหัวข้อได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะคะ ถ้าเลือกหัวข้อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้มาแตะตรงคำว่าบันทึกนะคะ เมื่อเพื่อนๆใส่รายละเอียดครบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถแตะคำว่าแชร์ได้เลยนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาวิธีนี้ไปลองใช้กันดูนะคะ ได้ผลยังไงติดขัดตรงไหนเม้นไว้ใต้คลิปนะคะ